สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่อง Motorcycle Review อีกครั้งก็แล้วกันครับซึ่งวันนี้ทางช่องขอนำพาทุกท่านนะครับมาพบกับรถในค่าย Yamaha ซึ่งเป็นตัว automatic ถือว่าเป็นรุ่นพี่เลยฮะก็คือตัว XMAX สามร้อย Connected นะฮะก็คือเป็นตัวใหม่นะครับที่จริงๆแล้วก็คือเปิดตัวในช่วงประมาณปลายเดือน ธันวานะครับ ปีที่แล้วนะครับและวันนี้ทางช่องเองก็ได้มีโอกาสได้มารีวิวให้กับทุกท่านได้ชมได้ดูกันนะครับ รุ่นที่เห็นก็คือตัว XMAX Connected สามร้อย นะครับแล้วก็สีที่เห็นก็คือเป็นสีเทานะครับผมโอเคครับเบื้องต้นให้กับทุกท่านได้ได้ชมได้ดูกันแบบรอบๆกันก่อนเนื่องจากว่าตัวนี้นะฮะหลายๆท่านอาจจะได้เห็นตามสื่อต่างๆนะครับแต่วันนี้ทางช่องก็จะให้ทุกท่านได้ชมอีกครั้งก็แล้วกันครับในรูปแบบของทาง Motorcycle Review นะครับ เบื้องต้นก็คือด้านหน้านะครับนี่เลยนะครับเราก็จะไปด้านข้างนะครับสีที่เห็นก็คือเป็นตัวสีเทานะครับก็ถือว่าเป็น สีสันอีกสีหนึ่งนะครับ โอเคครับเราก็จะมาดูจุด เน้นๆเลยก็แล้วกันครับตัว Yamaha XMAX Connected นะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากตัว XMAX สามร้อย ก่อนหน้านี้ก็คือในส่วนของที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือการเชื่อมต่อต่างๆก็คือเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่จะเพิ่มและก็พ่วงเข้ามานั่นเองครับซึ่งในรถของ Yamaha ในหลายรุ่นนะครับก็จะมาเป็นระบบการเชื่อมระบบ Y Connect ต่างๆครับก็คือระหว่างมือถือเชื่อมมือถือเข้ากับตัวรถนั่นเองนะครับตัว XMAX สามร้อย ก็เช่นเดียวกันครับก็ถือว่าเสริมในตัวนี้นั่นก็คือระบบตัว Y Connect ที่เชื่อมต่อมือถือเข้ากับตัวรถเพื่อจะได้ดูในการ ทดสอบหรือว่าตรวจสอบหรือว่าการเช็คต่างๆผ่านฟังก์ชันในโทรศัพท์หน้าจอมือถือนั่นเองนะครับ จุดที่ อย่างที่แจ้งไปครับก็คือตัวมาดูที่ด้านหน้านะครับก็คือความใหม่นะฮะความสวยงามก็คือตัวไฟหน้าไฟหรี่ต่างๆนะครับก็คือจะมาเป็นไฟ แอล อี ดี เลยนะครับออกแบบดีไซน์รูปแบบ ให้ให้ความสว่างชัดนะพูดง่ายๆนะครับก็คือถ้าเป็นตัวของ ระบบไฟถ้าเป็น แอล อี ดี นะครับนี่เลยฮะก็จะเป็นสไตล์แบบเป็น X นะฮะรูปทรงนะฮะเหมือนตัว X นะพูดง่ายๆนะครับ ไฟ ไฟก็จะเป็นโคมคู่ฮะไฟหน้านะครับก็จะมี ฝั่งนี้นะฮะถ้าเป็นไฟต่ำนะฮะไฟไฟต่ำก็จะเป็นคู่คู่นี้นะครับถ้าเป็นไฟสูงอ่าโทษทีครับไฟสูงจะเป็นคู่นี้ฮะถ้าไฟต่ำจะเป็นคู่ด้านนอกนะครับแล้วก็ตัวนี้คือลักษณะของตัวไฟหรี่นะครับนี่เลยฮะไฟหรี่ออก อ่าอยู่ด้านล่างครับตัวไฟหรี่ นี่คือในส่วนของโลไฟหน้านะครับก็คือเป็นไฟ แอล อี ดี ถือว่ารูปทรงนั้นออกมาสไตล์ X นะครับก็คือความสวยงามนะครับ แล้วก็ดูไฟท้ายด้วยนิดนึงครับ นี่เลยไฟท้ายก็ แอล อี ดี ครับ สวยงามนะครับขนาดใหญ่นะฮะความชัดเจนนะครับการส่องสว่างคนที่ขับขี่ตามหลังนะฮะก็อาจจะเห็น ได้ชัดเจนนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นสไตล์ของ XMAX อยู่แล้วคือขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ตัว มาที่กันตกนะครับ อยู่ข้างๆของ คนซ้อนนะคือสามารถจับได้มั่นคงนะครับ นี่เลยก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วตัวเบาะครับนี่ลักษณะของเบาะนะฮะเบาะก็จะเป็นเบาะโทนสีดำฮะซึ่งจะเป็น ลักษณะเป็น ต่างระดับกับคนขับนั่นเองและตัวท้ายนะฮะก็จะมีตัว โลโก้นะฮะซึ่งเป็นแผ่นโลหะนะฮะตรงนี้อยู่ด้านท้ายด้วยฮะนี่เลยนะครับเป็นคำว่า Yamaha นะครับแต่เนื้อผ้าเนื้อเบาะนะฮะก็จะแตกต่างกันอยู่นะฮะก็คือถ้าเป็นของคนซ้อนนะมันจะเป็นแบบ เนิบๆหยาบๆนิดนึงฮะแต่ของคน ขับนะฮะก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งนั่นเองตามที่ผมได้เอามือสัมผัสนะฮะรูปดูนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ แล้วในส่วนของด้านหน้าครับก็คือไฟเลี้ยวครับก็คือนี่นะฮะ มาแล้วนะครับก็คือตัวไฟเลี้ยวมาอยู่ที่ ปรับตำแหน่งใหม่ฮะก็คือขึ้นมาอยู่ที่ด้านข้างนะครับด้านข้างของกระจกบังลมนั่นเองนะครับเป็นไฟ เลี้ยวที่เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับนี่ฮะก็จะปรับมาอยู่ในส่วนนี้ อ่าก็เพิ่มระดับฮะยกระดับขึ้นมาอยู่ด้านบนก็ทำให้การขับขี่คนที่ขับขี่สวนมาก็จะได้เห็นแบบชัดเจนเนื่องจากว่ามันขึ้นมาสูงแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะตรงนี้ฮะ แอล อี ดี ออกมาด้านข้างจากกระจกบังลมนั่นเองในส่วนของตัวบังลมฮะหรือว่าตัวชิวหน้านะครับก็เป็นแบบใสนะครับ อ่าก็คือสามารถยกระดับได้ประมาณห้าสิบ มิลลิเมตรนะฮะ ก็คือสามารถปรับแต่ว่ายังไม่ใช่ระบบไฟฟ้านะครับก็คือเป็นปรับด้วยมือก็คือเป็นการขยับเหมือนอตัวก่อนนะครับก็คือขยับลักษณะนะฮะก็จะมีมีอยู่สองคู่ฮะคือถ้าอยู่ตรงนี้คือตำแหน่งต่ำถ้าจะให้สูงก็คือขยับมาฮะซึ่งซึ่งมันจะมี ตัวนี้ครอบน็อตไว้อยู่นั่นเองฮะนี่คือในตัวในส่วนของชิวหน้า แล้วก็ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ด้านข้างนะครับก็คือดูแล้วสวยงามนะครับ คือมันจะกลมกลืนกับตัวของตัวไฟหน้าด้วยนะครับ ในส่วนของ มาด้านข้างอีกครับมีจะมีครีบระบายความร้อนนะครับ ด้านข้างนะฮะ ก็จะมี อันนี้เพิ่มเสริมเนี่ยฮะเดี๋ยวให้ดูว่าจะอยู่ฝั่ง ด้านด้านข้างนะครับด้านข้างนะครับ นี่เลยมันจะมีครีบ เขาเรียกว่าเป็นครีบระบายความร้อนนะครับถือว่าเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายความร้อนจากหม้อน้ำนะฮะ มาก็คือเพิ่มขึ้นมาทำให้การระบายความร้อนได้ ไหลผ่านได้ดีนะพูดง่ายๆนะครับ ในส่วนตัว หม้อน้ำก็ยังอยู่แผงบริเวณหลังล้อหน้านั่นเองครับตัวหม้อน้ำนะครับก็จะอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวไปดูใกล้ๆก็ได้ครับในจุดหม้อน้ำยังอยู่จุดจุดจุดเดิมนะครับ อ่าอยู่ตรงนี้ โอเคครับ แล้วมาดูจุดที่บอกว่าตัว XMAX สามร้อย ตัวใหม่นี้แตกต่างยังไงก็คืออย่างที่บอกไปก็คือระบบ Y Connect หรือว่า Connected นะฮะก็คือจะ หน้าจอต่างๆครับจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับก็จะมีหน้าจอที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับซึ่งจะมีด้วยกันสองจอจอนี้ก็จะแบ่งออกเป็นสอง จอนั่นเองครับก็คือแบบขนาด สามจุดสอง นิ้วกับตัว สี่จุดสอง นิ้วนั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นฟังก์ชันในการแจ้งต่างๆก็จะอยู่ที่ ด้านบนนะครับแต่ ในการเชื่อมต่อการดูฟังก์ชันต่างๆนะครับเกี่ยวกับการเชื่อมต่อกับมือถือนะฮะก็จะอยู่การแสดงผลจะอยู่หน้าจอล่างนะครับประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ด้านข้างก็จะมีไฟเตือนด้านข้างอยู่นะครับนี่ก็คือแต่จริงๆแล้ว หากมีโอกาสได้ต่อไฟก็จะให้ทุกท่านได้เห็นอีกครั้งก็แล้วกันครับโอเคฮะนั่นคือในส่วนของหน้าจอที่เพิ่มเติมเข้ามาเป็นการรองรับระบบตัวนี่ฮะที่จะมีคำว่า Yamaha Y Connect นะฮะจะอยู่ตรงนี้นะฮะ สัญลักษณ์ของตัว Y Connect โอเคครับผม ตัวกุญแจครับก็ยังเป็นกุญแจรีโมทอัจฉริยะนะครับก็คือการสั่งการต่างๆรูปทรงรีโมทแตกต่างไหมนะครับก็ดูแล้วก็อาจจะ การทำงานนะฮะก็ใกล้เคียงกันนะครับก็คือไม่ใช่ใกล้เคียงก็คือก็เหมือนกันนะพูดง่ายๆนะก็คือสั่งการด้วยตัวรีโมทนะครับแล้วก็เวลาเราอยู่ในรัศมีที่ใกล้นะครับก็สามารถสั่งการมาที่ตัว ไฟตัวสวิตช์หลักได้นะฮะลักษณะของตัว รีโมทครับนี่เลยนะฮะเป็นลักษณะรูปทรงนี้นะครับ นั่นนะครับ ก็ดูเก๋ไก๋นะครับนี่เลยนะครับ โอเคครับสั่งการต่างๆด้านข้างนะฮะก็จะมีตัว กล่องเก็บของนะครับเหมือนกันครับนี่เลยแล้วก็ตัวที่เติมน้ำมันนะครับ ปึ๊บเช็ดต่างๆอันนี้คือปลดล็อกเบาะนะครับ แต่พวกนี้ก็คือ ก็จะมีกล่องด้วยนะครับ เปิดมาที่กล่องเก็บของใต้เบาะครับก็ถือว่าเป็นกล่องขนาดใหญ่นะครับผม นี่เลยนะครับกล่องเก็บของใต้เบาะนั้นถือว่า ก็ใส่หมวกกันน็อก ได้สองใบนะครับขนาดใหญ่ โอเคครับ มาดู ค่า Eco Sticker นิดหนึ่งครับ ก็จะมีการแจ้งเตือน เหมือนทุกครั้งนะครับ อยู่ด้าน ข้างของ กล่องนะครับ จะมีขนาดการแจ้งความประหยัดน้ำมันจะอยู่ที่ สามสิบสี่จุดห้า กิโลเมตรต่อน้ำมันหนึ่งลิตรนั่นเองนะครับ แล้วก็ราคาตัวนี้นะครับ ราคาแนะนำจะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนั่นเองครับ นี่เลยฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีไฟเวลาเราเปิดนะฮะ ก็จะมีไฟส่องขึ้นขึ้นตรงนี้ฮะ ก็ทำให้การดูในกล่องเก็บของได้ ชัดเจนมากยิ่งขึ้น และตัวเบาะนี่ก็คือเปิดค้างครับ ตึ้งขึ้นมาเลยฮะ นี่เลย ก็สามารถใส่สัมภาระ เล็กๆน้อยๆได้นะครับ ตัวนี้ ปึ๊บนะฮะ ชึบ ส่วนสวิตช์ในการควบคุมครับ ด้านซ้าย ก็จะมีพวกฟังก์ชันต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสวิตช์ไฟนะครับ หรือว่าเป็นตัวปรับต่างๆฮะ ก็คือเวลาเราจะปรับดูโหมดต่างๆในตัวหน้าจอนะครับ ก็ อยู่ที่มือตรงนี้เลยครับ เราสามารถกดนะครับ ปุ่มพวกนี้นะฮะ เป็นการรีเซ็ต หรือว่าเป็นการเลือกโหมดต่างๆนะครับ ในการเชื่อมเข้ามาที่หน้าจอ แต่ฝั่งด้านขวาก็เหมือนเดิมครับ ก็จะมีตัวของไฟ ไฟขอทางนะครับ แล้วก็ปุ่มสตาร์ทนะครับ ซึ่งเป็นสไตล์สปอร์ตอยู่แล้วนะครับ ก็คือดับหรือสตาร์ทอยู่ในปุ่มสวิตช์เดียวกันนั่นเองครับ โอเคฮะ รูปทรงครับ ตัวล้อแม็กนั้นจะเป็นล้อแม็กสีดำนะครับ ก็จะมาตัดกับตัว รถก็คือตัวสีเทา นี่เลยครับ ถ้าจริงๆ ถ้าจะเปรียบเทียบกับตัวเดิมนะฮะ ก็คือ ความยาวอย่างเงี้ย ความยาวก็ ไม่แตกต่างกันมากนะฮะ ก็อาจจะนิดนึงนิดนึงฮะ ความกว้างความสูงต่างๆนะครับ แต่อาจจะไม่ลงในจุดนั้นนะครับ เพราะว่าขนาดอื่นๆรูปทรงนะครับ ก็คือยังเหมือนเดิมนะครับ แต่ความยาวความสูงอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยนิดหน่อยคือเทียบเป็นมิลลิเมตรนั่นเองนะครับโอเคครับ วันนี้ทางช่อง Motorcycle Review ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตามรับชมด้วยดีเสมอมานะครับ ยังไงแล้วครับ เป็นกำลังใจง่ายๆให้กับทางทีมงานก็เพียงท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยกันแล้วกันครับ เพื่อจะเป็นการแจ้งเตือนหากเราลงคลิปใหม่ๆไปจะได้ไม่พลาดนั่นเองนะครับ หรือท่านใดนะครับมีความคิดเห็นอยากจะพูดคุยสามารถพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือสนอกสนใจนะครับ อยากจะสอบถามเกี่ยวกับตัวรถนะครับ หรือว่าราคาต่างๆนะครับ ก็สามารถ สอบถามกันได้นะครับ เราจะเอาเบอร์โทรนั้นแปะไว้ใต้ คลิปนี้เลยครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ Motorcycle Review ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ